สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านเดี่ยวยกสูงนะคะทุกท่าน หลังนี้นะคะราคา หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องเอนกประสงค์นะคะ สามารถจอดรถใต้ถุนบ้านได้ถึง สอง คันด้วยกันนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวยกสูงนะคะ ราคานี้นะคะ ฟรีเครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่ง ตัว ฟรีกล้องวงจรปิดค่ะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอปัวเพียง สี่ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากโลตัสสาขาปัว สี่ กิโลเมตรเช่นกันค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะทุกท่าน บ้านเดี่ยวยกสูงนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจกำลังมองหาบ้านพักอาศัยนะคะ ต้องการมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ถูกใจบ้านหลังนี้สามารถกดดูรายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ มีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะคะ สามารถทักเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ